สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญพรอาป้องค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านเปลี่ยนสีสังฆภัณฑ์ค่ะ เรามาสัมภาษณ์คุณป้านะคะ ว่ามีแนวคิดเกี่ยวกับการทำธุรกิจนี้อย่างไรและทำยังไงให้แตกต่างกับธุรกิจอื่นค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณป้าข้างใน สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้คุณป้า
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นคุณป้าเจ้าของร้านเปลี่ยนสีนะคะให้คุณป้าแนะนำตัว
อ๋อป้าชื่อธัญธรค่ะ สิริเพิ่มเพชรกุล ค่ะทำธุรกิจสังฆภัณฑ์
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พวกเราก็อยากทราบว่าทำไมคุณป้าถึงเลือกทำธุรกิจแบบนี้อะค่ะ
ที่มาเลือกทำเนาะเมื่อก่อนเดิมเดิมจริงๆแล้วนะที่ร้านเนี่ยทำโชห่วยขายพวกเหมือน
อ๋อ
ประมาณว่าขายของชำเมื่อก่อนนะสมัยรุ่นพ่อเนี่ยก็จะขายของชำ แต่ที่เราฉีกแนวมาทำเนี่ยเพราะเรามองเห็นว่า ในอนาคตที่มันกำลังจะมาถึงอันนี้ป้าย้อนไปถึงสมัยก่อนที่ป้าจะมาทำตรงนี้นะ มันมีทุนข้ามชาตินะเช่นพวกห้างอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเราเนี่ย ไม่มีทุนขนาดนั้น นะศักยภาพเราก็ไม่ได้ขนาดนั้น เราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะไปชนกับเขาเนี่ย เราคงไปไม่ได้แน่ นะเพราะทุนมันน้อยกว่ากันเยอะ ป้าก็เลยฉีกแนวออกมาทำตัวที่ห้างเขาไม่สามารถที่จะ เอื้อมมือเข้ามาถึงได้ เพราะว่าสินค้าพวกสังฆภัณฑ์เนี่ยมันจะเป็นสินค้าที่เกิดจากความเชื่อ มันจะไม่เหมือนสินค้าแบบ อุปโภคบริโภคต่างๆที่เขามีความจำเป็นที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน อันเนี้ยนะคะสินค้าที่เกี่ยวกับความเชื่อเนี่ย คือผู้ขายเนี่ยต้องรู้เรื่องพิธีกรรม สามารถแนะนำได้เพราะว่าลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยเขาจะไม่รู้อย่างเช่นเขาจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าจัดงานแต่งงานหรือว่าตั้งศาลพระภูมิหรือว่ามีงานศพ เขาจะไม่ค่อยรู้ว่า1 2 3 4 5ต้องทำอะไรก่อนหลังต้องทำอะไรแล้วทำอย่างเงี้ยมันใช่ไหมมันถูกตาม กฎระเบียบที่เขามีไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็เลยหันมาทำตัวนี้หันมาศึกษาแล้วก็มาทำตัวนี้
แล้ว
แล้วที่ร้านนี้มีแนวคิดยังไงอะคะกับการทำธุรกิจ
แนวคิดนี่ หมายถึง
คือ มีกลยุทธ์ยังไงที่ทำให้แตกต่าง
อ๋อ อ๋อหมายถึงวิธีการในการที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ย มาอยู่ระดับบนๆใช่ไหมคะประมาณอย่างนั้นใช่ไหมคะ คือก็เหมือนที่ได้บอกหนูไปเมื่อสักครู่นี้
อืม
คืออะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเราไปทำเหมือนกับที่คนอื่นเขาทำ โอกาสที่จะทำกำไรเนี่ยมันก็ย่อมที่จะน้อย หนูจะสังเกตแม้แต่พืชไร่ใช่ไหมอะไรที่ปลูกเยอะ ล้นตลาด มากเกินความต้องการตัวนั้นนะย่อมที่จะไม่ทำกำไรแน่นอน
ราคาก็
เพราะฉะนั้นป้าก็จะอยู่ในลักษณะของการฉีกแนว ตัวไหนที่มีคนทำเยอะมีคู่แข่งเยอะๆ ป้าจะยกตัวอย่างให้หนูฟังนะ อย่างผ้าไตรเนี่ยถ้าเป็นเนื้อผ้าโทเลเนี่ย ขายแทบไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าร้านค้าเนี่ยต่างคนต่างพยายามที่จะ แบ่ง เค้กชิ้นเนี้ยให้ตัวเองได้มากที่สุดซึ่งมันเป็นธรรมชาติของทุกร้านอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นก็วิธีการหนึ่งที่จะทำให้ตัวเองได้ตัวเลขตรงนี้เยอะก็คือหนึ่งต้องขายถูกลง ถูกไหมคะนี่เป็นตัวหลักๆที่จะล่อใจลูกค้าเลยคือขายถูก อันดับต้นๆแต่การขายถูกเนี่ยบางครั้ง เมื่อมาดูกับค่าใช้จ่ายแล้วมันไปกันไม่ได้ ถูกไหมเพราะเดี๋ยวนี้การจ้างพนักงานก็จ้างแพงขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อน ทุกอย่างคือมันแพงขึ้นหมดแหละค่าน้ำค่าไฟค่าสารพัด ป้าก็ พยายามที่จะคิดต่าง เขาขายผ้าโทเลป้าก็ไม่ขาย ป้าก็คือขายแต่ว่าไปเอาตัวอื่นเนี่ยมาทำเพิ่มเช่น มิสลินซันฟอร์ไลท์ซึ่งราคาแพงกว่าผ้าพวกนี้เนื้อดีกว่าเราก็เอาผ้าที่เนื้อดีกว่าเนี่ยมาตัดเย็บให้มันปราณีตกว่า นะคะแล้วก็ขายตลาดระดับบน ขายคนที่ค่อนข้างมีสตังค์ เพราะตรงเนี้ยบวกได้ คู่แข่งน้อย ซึ่งได้ผล เพราะว่าป้าทำที่เลยเนี่ยมันก็เริ่มตันจังหวัดมันเล็ก พอเราขยายขยายขยายเนี่ยมันก็เริ่มแบบอยู่ตัวใช่ไหมคะ ป้าก็เริ่มขยายไปขายในต่างจังหวัด ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากเพราะว่า วิธีการเย็บอะไรต่างๆเนี่ยก็คือมันจะเป๊ะนะฝีเข็มจะเนียนคัดแต่คนฝีมือดีๆมาเย็บ แล้วก็เย็บให้ถูกต้องตาม พระธรรมวินัยที่เขาเขียนไว้ตามพุทธบัญญัติที่เขามีไว้ว่ามันจะต้องเท่านั้นช่องเท่านี้ช่องกว้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาตรงนี้แหละมาเป็นจุดขายแล้วเราก็ขายราคาอีกราคาหนึ่ง ซึ่งแพงกว่ากันถึง 4-5 เท่า แต่ป้าขายได้ขายได้ดีด้วยเป็นที่ยอมรับกว้างขวางตอนนี้เราก็ทำในหลายจังหวัดนะไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกเป็นสุโขทัยอุตรดิตถ์แพร่น่านลำพูนลำปางเชียงใหม่อย่างเงี้ย แล้วก็เปิดในหลายจังหวัด ตัวเลขก็ใช้ได้
แล้ว
ค่ะ
อนาคตข้างหน้าค่ะจะมีการพัฒนาธุรกิจนี้ยังไงอะ
การทำการค้าเนี่ยเหมือนนักกีฬานะ ถ้าคุณหยุดวิ่ง หรือคุณวิ่งช้าลงเมื่อไหร่ ก็จะมีคนที่เขาวิ่งด้วยเนี่ยแซงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องสปีดตัวเองตลอดเวลา นิ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ นะคะไม่หยุด ค่ะ
แล้ว อย่างที่นี่ก็มีคู่แข่งใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะเยอะมากด้วยแล้วมันก็นับวันจะเยอะขึ้นทุกวัน
ใช่ค่ะแล้วมีการแบบ แข่งขันกับเขายังไงอะ
ถ้าถึงเวลานี้นะ มันเลยจุดนั้นมาแล้วถ้าเทียบในจังหวัดเลยเนี่ยมันเลยจุดนั้นมาแล้วตอนนี้ป้ากำลังแข่งในระดับประเทศ ถ้าพูดถึงนะคะทีนี้วิธีการแข่งในระดับประเทศเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากด้วยข้อจำกัดเนี่ยหลายอย่างนะเช่นหนึ่ง ป้าเนี่ยอยู่จังหวัดเลยเป็นจังหวัด ชายแดนปลายทางการขนส่งเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากราคาแพง ใช่ไหมคะ นี่คือข้อเสียเปรียบนะคะ ตัวที่สองคือทุนเราเนี่ยน้อยเมื่อก้าวขึ้นไปในระดับประเทศเนี่ยทุนเราเนี่ย เป็นอะไรที่แบบจิ๋วไปเลยเล็กไปทันที เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือก็หลบอีกเหมือนกัน ตัวที่ขาใหญ่เขาลง เราก็ไม่เอา ไม่ทำ <coughs> เพราะว่างานพวกนี้ ส่วนใหญ่นะคะงานสังฆภัณฑ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมอนเป็นผ้าห่มเป็นถลกบาทเป็นหลายๆอย่างเป็นไตรเป็นจีวรพวกนี้ ล้วนเป็นงานที่ทำด้วยมือสามารถที่จะใช้คนในท้องถิ่นทำได้ใช้กลุ่มแม่บ้านทำได้ ป้าก็เอาข้อได้เปรียบตรงนี้แหละมาทำ เพราะว่าคนที่ลงทุนในเมืองใหญ่เนี่ยหนึ่งเขาจะต้องมีที่ดิน สองเขาจะต้องมีอาคารสถานที่ สามค่าแรงจะต้องตามกฎหมายทุกอย่างมันจะต้องนั่นเลยเขาจะต้องลงทุนเยอะมาก ของเรา เราไปในจุดนั้นไม่ได้เราก็ไม่ทำ ของเรานี่เราจะใช้คนในท้องถิ่น เป็นการสร้างงานให้คนในท้องถิ่นด้วย จับมาฝึก แล้วก็ให้เขากลับไปทำที่บ้าน ป้าก็จะตัดต้นทุนพวกนี้ออกหมดเลย อาคารสถานที่ไม่ต้องมี ที่ดินไม่ต้องซื้อ เพราะเขาอยู่บ้านใครบ้านมันถูกไหมลูก เช้ามาเขาหาข้าวให้ลูกให้ผัวกิน ลูกผัวไปทำงานเอาลูกนอนซักผ้าเสร็จ เขามานั่งทำเนี่ย ตอนนี้ป้าก็เย็บเยอะเลยนะไตรจีวรเนี่ย ป้าก็ฝึกเขาเอา เขาก็เย็บเสร็จก็แล้วก็ไปเก็บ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 เอา ตัดเสร็จแล้วก็เอาไปส่ง เย็บเสร็จแล้วก็เก็บมา เราก็ใช้กลยุทธ์ตรงนี้ ซึ่งมันจะลดต้นทุนในหลาย ๆ ตัวลงทำให้ป้าเนี่ยสามารถไปแข่งขันกับคนที่มีโรงงานใหญ่ ๆ เนี่ยได้ค่ะ เราก็ใช้วิธีแบบนี้ค่ะ
แล้วธุรกิจโรงอะเป็นยังไงบ้าง
โลงศพใช่ไหมคะ โลงศพนี่มันก็เหมือนกับตัวอื่นๆ ถามว่ามีคู่แข่งไหม คู่แข่งเนี่ยน่ากลัวมาก เพราะว่าคู่แข่งของเราคือมูลนิธิ ถูกไหมคะ เนี่ยอย่างหนูนี่ก็อยู่มูลนิธิ เขาบอกว่าแจกฟรี นี่เห็นไหมอันนี้เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมาก เพราะว่ามูลนิธินี่เขาไม่ได้ลงทุน เขาได้เงินบริจาคมา แต่เราเนี่ยต้องลงทุน 100% เพราะฉะนั้นวิธีการตรงนี้ในการที่เราจะยืนอยู่ได้ ในการที่เราจะแบ่งชิ้นเค้กตรงนี้ออกมาได้ ก็คือขายตลาดระดับบน อย่างอื่นไม่มีสิทธิ์เลยทำไม่ได้เลย อย่างตัวถูกๆเนี่ยทำไม่ได้เลยนะคะ เพราะเขาแจกฟรีเขาได้เงินมาฟรี แต่เราลงทุนทุกบาททุกสตางค์ทุกอย่าง ค่าลูกน้องคนงานค่าสีค่าไม้สารพัดป้าก็คือขายตลาดระดับบนคือทำให้มันสวย เพราะว่าหีบแจกเนี่ยยังไงยังไงมันก็ไม่สวยล่ะลูก มันไม่สวย ถูกไหมคะทีนี้เวลามีลูกค้ามาซื้อ ป้าก็มักจะบอกเขาว่าคุณ พ่อแม่เราเนาะเลี้ยงเรามาทั้งชีวิตเนาะแล้วเราไปเอาหีบเขาแจกนะตะปูตีก็ไม่พับ บางทีเอาจับศพลงในหีบนะตะปูนะมันขูดขูดอย่างเงี้ยเวอะเลย สงสารกันหน่อยไหม นี่คือครั้งสุดท้ายที่เราจะได้แสดงความกตัญญู ก็ถ้าพอมีสตังค์ไม่ลำบากเกินไปก็เอาอันดีหน่อยได้ไหม แล้วของเรานี่ก็คือข้างในเนี่ยเราจะกรุผ้าลูกมงลูกไม้มีที่ปูให้นอนทำหมอนสวยๆใส่อะไรสวยๆเราก็จะฉีกแนวไปอย่างนี้อะค่ะ ก็จะฉีกแนวไปอย่างนี้คือขายตลาดระดับบนขายคนที่มีกำลังซื้อ แต่ในคนที่ไม่มีกำลังซื้อนี่ก็อันนี้ก็จำเป็น อันนี้ก็เห็นใจเขาเข้าไปเอาฟรีก็ถูกแล้ว ก็ถูกแล้วนี่คือเกี่ยวกับโลงศพ อันนี้ก็จะมีการพัฒนาเช่นเดียวกับสินค้าตัวอื่น ๆเหมือนกัน อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราติดลายใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการติดลายธรรมดา นะคะ ชุบธรรมดาติด แต่พวกนี้พอทิ้งไว้สักระยะก็จะไม่ค่อยสวยความวาวความอะไรมันก็จะสวยหน่อยๆแต่ตอนนี้เราใช้วิธีชุบทอง ซึ่งมันจะวาวมากเลยแล้วก็สวยทิ้งไว้ได้นานสวยตั้งโชว์ไว้เป็นหลายๆเดือนไม่มีปัญหา
อืม
ก็จะฉีกแนวไปแบบนี้ค่ะ
แล้ว อนาคตข้างหน้ามีแบบจะทำลายใหม่
โอ้แน่นอนลูกอันนี้มันหยุดไม่ได้เนี่ยที่ได้บอกไปมันก็เหมือนกับสินค้าตัวอื่นคือไม่สามารถจะหยุดได้ นะคะมันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆคือถ้าเราหยุดหรือว่าเราช้าลงเมื่อไหร่คู่แข่งเขาก็แซงไปเลยเพราะว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วมันเหมือนกับการ คือเป็นการแข่งขันกับตัวเองก็ว่าได้เราต้องดันตัวเอง ไปเรื่อยๆค่ะถ้าไม่อย่างนั้นก็คือเราก็ต้องถอยไปอยู่ข้างหลัง
แล้วนอกจากแบบเขามาซื้อโรงเฉยๆแล้วเรามีไปตกแต่งอะไรด้วยไหมคะ
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็มีทำเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนสมัยนี้เนาะเวลาน้อยไม่เหมือนสมัยก่อน
อืม
สมัยก่อนนี่ถ้ามีงานศพก็จะมีเพื่อนบ้านมีอะไรเนี่ย มาช่วยดูแลแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เพราะว่าต่างคนต่างต้องทำงานเวลาทุกคนจำกัด แล้วก็การที่เขาไปทำเองเนี่ยก็จะเกิดการสิ้นเปลืองเยอะ นะคะเพราะมันต้องซื้ออุปกรณ์อะไรหลายหลายอย่างใช่ไหมคะแต่ถ้าเขามาจ้างร้านไปทำเนี่ย ร้านจะตีเป็นค่าเช่า เช่นยกตัวอย่างสมมติว่าผ้าม่านเมน ถ้าเขาต้องไปซื้อผ้าเองเนี่ยเขาต้องซื้อผ้าเป็น3-4พับใหญ่ๆ ซึ่งนั่นก็หลายตังค์ใช่ไหมคะ แต่ว่าของเราเนี่ยเราจะมีเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดอยู่ละ เราแค่เอาไปแขวนไปอะไรไปตกแต่งให้สวยงาม แล้วเราก็คิดเป็นแค่ค่าเช่า เอาค่าเช่านั้นมาทำค่าซักค่ารีดแล้วเราก็สามารถที่จะไปดัดแปลงแล้วก็ใช้กับงานอื่นๆได้เป็นสิบเป็นร้อยงานน่ะนะมันจะมาถูกตรงนี้ มันก็จะเป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายคือหนึ่งเราก็มีรายได้มีอาชีพ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ได้ความสะดวกสบายแล้วก็ได้ในราคาที่ถูกคือไม่ต้องไปจ่ายเงินมากเกินเป็นจริง เพราะบางอย่างเนี่ยซื้อมาเนี่ยอย่างสมมติม่านเมนเนี่ยซื้อเสร็จปุ๊บผ้าผูกข้างเมนเนี่ยซื้อเสร็จเขาจะไปทำอะไรได้ ใช่ไหมคะถ้าเอาไปถวายวัดนี่ก็โอ้โหกองเป็นภูเขาเรากาเพราะบางวัดนี่เผาศพทุกวัน ค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะคุณป้า
จ้าลูกจ้า
ที่ให้ความรู้แล้วก็
ค่ะได้ได้
แนะนำนะคะในการ
ตู้เย็น
ขายดีนะคะเนี่ยแต่ละวันลงออกเยอะด้วย
นะฮะ
คนมาซื้อเยอะไหมคะแต่ละวัน
มัน
หรือว่าแล้วแต่วัน
บางทีบางวันออกสองสามโลงบางวันก็ไม่ออก
<laughs>